สวัสดีครับวินครับ
สวัสดีค่ะนาค่ะ
พอดีพวกเราจะมีข่าวดีนะครับ ก็เลยแบบอยากจะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาเป็นเกือกผู้มีแขก
เฮ้ย
เฮ้ยแขกผู้มีเกือกเอ้ย
เอ้ย
แขกผู้มีเกียรติ
เฮ้ย
ถูกแล้ว นะครับ ก็ วันอาทิตย์นะครับที่ 7 พฤษภานะครับปี 2560 นะครับ
ก็งานของเรานะคะจะจัดที่หอประชุมทิวสนนะคะโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคาร
วิทยาคม
อ๋อ อันนี้ผิดจริง
นะครับ เราก็เลยอยากจะมาเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมงานของเราทั้งสองคนนะครับ ในงานมงคลสมรสของวินและก็ของน้องนานะครับ
ค่ะก็ จะพยายามแจกการ์ดให้ได้ทั่วถึงที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่ได้การ์ดไม่ได้ไปเชิญด้วยตัวเองก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ก็อ่ยากจะให้มาร่วมงานจริงๆนะคะ
ใช ครับมากันเยอะๆนะครับ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ
ครับ บ๊ายบาย